อย่าง
ถ้ากินเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วมันแข็งๆนะ ตอนเย็นมามันก็จะปูดปาดปูดปาด
<laughs> เอาคลิปบอสนาทีกินก๋วยเตี๋ยวเส้นแข็ง
คือ ปูดปาดปูดปาดแน่นอน แต่ต้องขอบคุณแม่
อันนี้ค่ะโอเค
เอ
พีนะครับ
อยู่
เห็นมานอนบ้านนั้น
อเดี๋ยวรอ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 
น้องนะเขาไล่ให้นอนข้างนอกเลยแหละ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณนะคะ
<laughs>
เพราะว่าน้ำตรงนี้มันแห้งแล้วมัน
มามามาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยว
น้องจะกินอะไรมา
ต้องเติมให้ไม่เติมมันก็เลยแห้งโคตรนะพี่
ผักชีอยู่ไหนแมวกินเนี่ย
มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะค
ฮะ
ผักชี
ะ
เอาหอมมาใส่
อาจารย์นี่
ยังไม่ได้ใส่นี่เลยนะกระเทียมเจียว
ยัง ใส่แล้ว
ของผู้บ่าว
แต่ใส่อีกไหม
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้ว
เห็นไหมนาที
ฮะ
ผู้บ่าวเจ้าน่ะมากินก๋วยเตี๋ยวได้สองคำ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็มีผู้สาวโทรศัพท์มาก็ไปเลย
ไปเลยบอก
ไปเลย
โอ้ย
วัยรุ่นเจ้าน่ะ
นะสี่ครับพอพอได้ครับเปลี่ยนเส้นแล้ว นะตี มาเลยครับก๋วยเตี๋ยวเป็นมือแม่ออฟนะครับพี่ตีที่กกอกนะเวลาบ่ายสามโมง
บอสนาที กินอะไร แข็งแข็ง
ถ้ามาช่วงนั้นก็อร่อยมากเลย
ใช่
ยาแล้วมันมาแต่เติมมันหาบ่มากิน
เส้นนี้เอาไปเอาผัดเพื่อผัดหมี่ได้แม่นบอกบ่แม่
มีการตีกับก๋วยเตี๋ยว
ผัดเส้นหมี่เนาะ
เอาไปพัด แล้วไปแกงด้วย
ยังทัน
เตี๋ยวแม่ออฟนะครับพี่ตี
ก๋วยเตี๋ยว
มี
พอดี
แม่นมีพี่
กินกินยัง
ค่อยละเมื่อละเมื่อละพัดไม่ใช่ถึง
อืม
กินยัง
นาที
ยังเขาเขาบอกว่าเส้นมันแข็งไฟมัน
เนาะ
ได้ได้ลูกพัดได้เมื่อ
มีเส้นนี้มันผัดได้ใช่ไหม
ได้
ทำให้เส้นมันนิ่มๆมัน
เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาพัด
เนาะ
อืม
เธอแซ่บที่เส้น
อร่อยพี่อร่อย
แกงเหรอ แม่นบอก
แล้วก็
น้ำซุปแกอร่อยเลยเนี่ย
ฉันเดินมาไหม
ซุปอร่อย
เธอซ้ำ
มาทันก๋วยเตี๋ยวพอดี
เพราะว่าระดับ แม่ค้ามาปรุงเลยนะพี่นาที
ไข่ปรุง
เออแม่ค้าประจำกกอกเลยเขาเคยเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
นอนเด้อ
อืม
แกจะปรุงนี่เป๊ะมากเลยอร่อยมาก
ไปสามสี่คลิปเอง
มาเด้อตีมาเด้อมาเด้อครับ
ก็ไปโน่นไม่ได้ถ่ายไง
มันมาก
ไป เอฟ ซี เขาให้ไปถ่ายบ้านเลขที่ของ
แล้วไปวังไปไปจำปาดงก็จะเอาหม้อไปด้วยเพราะว่าแม่
ห้าสี่
แซ่บ
ออฟซื้อเตาแก๊สมาอีก
อ๋อ
อืมบอก
แล้วเตาหนึ่งแล้ว
แกงเสื้ออันนี้นี่นี่
แกงเสื้อน้ำปลาร้าให้อย่างเท่านี้แหละ
เอาไปด้วย
เสื้อใบไปตู้นี่ละแซ่บ
เขาบอกแล้วไปถึงวันไหนก็ทำก๋วยเตี๋ยวต่อเลย
มันไม่ยอมรับสายเลย
อืม
เราก็ไปกินกันอยู่ตรงนั้นแหละ
เอิญวันนี้แม่ลูกเขาเพิ่งไปเมื่อเมื่อเช้านี้
พิเศษให้บอสเลยสุดท้ายท้ายสุด
พอแล้วครับพอแล้วครับ
พอแล้วเหรอ
ครับ พอแล้วแม่ขอบคุณครับ
ท่านทำเดียว
มาเด้อตีครับมาครับ
ใส่เราตอนรับมา ใส่ได้ของเราทุกอย่าง
ขออนุญาตหาเดี๋ยวเลยพี่นะ ลงไปก่อนไปลงก่อนอัดไปก่อน
วันนี้
นี่ที่ไปลง
มารายงานตัวด่วน
รายงานอะไร
รู้ยากแกเข้าไปในบ้าน
เห็นว่า
เงียบเลย
นั่งรอเสืออยู่ตรงไหนเสือ
เอาคลิปนาทีก่อนนะ
โอ้ยเสือนอนหลับ
วันนี้ไม่ได้คลิปเลย
โทรหาเสือไม่ได้เสือนอนหลับ
ก็สี่ห้าคลิปเอง
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาถึงตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลแล้วค่ะมา ทันก๋วยเตี๋ยวพอดีเนาะ
อย่ามาไล่สดเด้อ
<laughs> เอ้าไล่สดบ่ได้สิ บอก บอกเอาคือบ่บอกค่ะ
สวัสดีครับฝากช่องด้วยนะครับค่อยบอกกันเลยครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
ดูคนดัง มันจะดังทางไหน
โอ้
มันจะดังทางไหนก็
จากข้างล่าง
กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวน้องเขาให้ออกมา
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด
นอกวงเลยยืน
มันไม่อันนี้แข็งแต่อันนี้พอได้อยู่
ติดตามนะคะช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
เพราะเส้นนั้นมันมันลวกตอนน้ำร้อนไงเขาลวกกินกับอัน
ใช่ครับ
มาค่ะมาค่ะ
ส้มตำกัน
ส้มตำ
อันนี้มัน
กำลังกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนนี้เนาะ
มันมีจะท่วมไปมันท่วมก็เสียหูแล้วมันก็ร้อนอยู่แต่มันเย็นเพราะว่ามันร้อนอยู่น้ำมัน แต่ว่ามันไม่ถึงกับเดือดนะน่ะ
อืม
มันน้ำมันมีจะท่วมเส้น
เดี๋ยวพาไปด้วยให้โจได้
นะ
คลิปหนึ่งสก่อน
หมายสี่ครับฝากช่องโจด้วยนะสี่นะ นะช่องโจด้วยนะครับโจยกจอกครับ โจกกอก
<laughs> ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วแต่หลานหลา
ขอบคุณนะ
แล้วก็คุยใครสดบอก ฮะ
คลิป
อ๋อคลิปคุยเหมือนคุยเหมือนเหมือนคุยเหมือนไหลเลย
<laughs> คลิปนี่ ก็เขาบอกว่าไม่ให้ทำ ไม่ให้ไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ไร
อืม
ฉันคนก็เต็มอยู่นี่แหละเขาไล่หนีหมด
อันนั้นบ่ได้บ่ อันเว้านำบ่ได้บ่คลิปน่ะ
ฮะ
ทำคลิปนะเว้าบ่ได้บ่ <laughs>
ได้ได้ว่าได้ ว่าเหมือนเหมือนไหลไง
นึกว่ามัน
มาเด้อตีมาเด้อ
นึกว่ามันเว้าไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวแม่ออฟ จาก เอฟ ซี เยอรมันบอก รสชาติใช้ได้เลยเปิดร้านขายเลยเนี่ย
เอาก็จะไปขายตรงนู้นแหละ
อืมใช่ไหมจะมีจะได้มีได้กิน
เนี่ยวินาที
เอาคลิปหนึ่งก่อนเนาะ
วันวันที่พอองค์ปู่ไปนะ
อืม
เขาก็เหมาด้วยเหมาก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงที่นู่น
โอ้โหเอาแล้วครับ
อืม
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนี่จะไปรอก่อน
อืม
ตั้งหม้อรอ
มีสองเจ้า
โอ้ ของเจ้าเลยเหรอ
เอ่อจากเอฟ
ความใจเลย
ซีอ่าอยู่อัน ช่องค่อยนะเขาให้ติดต่อแม่ออฟนะก๋วยเตี๋ยวร้อยชามน้ำร้อยขวดอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม
อืมแล้วก็มีของแม่ออฟอีกต่างหากอีกชุดหนึ่งมันเป็นสองชุด
อืม อ๋อเหรอ
จาก อันนั้นน่ะ
อืม
ก็พอดีตั้งทั้งวัน
จากก็ตั้งทั้งวันไปเลย
ซื้อมาแล้ว
แล้วก็เลยบอกว่าพอดีเอ่อ เอฟ ซี ท่านนี้หมดแล้วก็ต่อจาก เอฟ ซี ท่านนี้ไปให้กินกันทั้งวันเลยนะ
อืม
มันกินได้อยู่บ่
เนี่ยคนนี้แหละที่จะไปปรุงขายให้ที่นู่น
เหรอ
อืม
แซ่บแซ่บ
มาเด้อมามาเด้อ
ไปเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
แซ่บแซ่บนัวนัวเด้อ อืม
เอานี่บ้างลูก
ชอบไหม
มาหมดพอดีเลยเนาะก๋วยเตี๋ยว
ไม่เผ็ดเลย ใส่นิดเดียวเนี่ยเผ็ดจีเลย
อืม
อืม
กินแบบไม่ใส่พริกไอป่นนะคะใส่พริก
เดี๋ยวเราไปบุกบ้าน ย่ากัน
อะไรบ้านใคร
ย่า
มันยาก อย่าไปบุกเลยเดี๋ยวแกก็มา
ทีนี้มีประเด็นร้อนแรงครับ
นั่นแหละ
นะครับ
<laughs> สั่งเถอะ
วันๆจะมีแต่ประเด็นนะครับ
อืม
ทำอะไรก็ผิด เรามารอดูว่าผมกินก๋วยเตี๋ยวผมจะผิดไหม
หยิบแล้วเส้นมัน
อืม
ผิด
<laughs>
ผิด
ตรงที่เส้นมันแข็ง
กินก๋วยเตี๋ยวยังผิดเลยดูดิ เอาแค่นี้แล้วกันกิ้วเตี้ยยังผิดเลยดูดิเส้นไข่โป๊ครับ
เขาให้กินแบบนี้ใช่ไหม
เออ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
กินวันนี้ครับที่พรุ่งนี้นะครับ
อ้าว <laughs>
เขาบอกว่า กินได้ไม่ได้ก็ต้องกิน
นะ ว่าเป็น
อ้าวทำไมของบอสได้ลูกชิ้นเยอะจัง
อ้าว ดูตัวด้วย
โอ้โห
ดูตัวด้วย
ถ้าไม่ใช่บอสนี่
อืม นี่มาต่อยแม่ต่อยดู
แม่ดู
กินแบบ กินแบบนี้
บอสเอาเปรียบ
ทำ
ถ้วย
ลูกชิ้น
อะไรก็
พิเศษ
เยอะ
เดี๋ยวจะมาก่อนทำอะไรก็ผิดแม้กินเตียงผิดดูดิแข่งปกกินวันนี้ขี้พรุ่งนี้
ท้องอืดตายเลยแบบนี้
กินวันนี้ขี้พรุ่งนี้
ดีแล้วจะ
ทำไมไม่เปิดแก๊สอีกอ่ะ
จะได้ไม่หิวบ่อย
มันกระเทินน้ำแห้งแล้ว
ฮะ เราก็โอเคอยู่เดี๋ยวอย่างเงี้ยมันผัดได้
เสือว่าจะมากินอยู่เด้
คือมาเป็นคนสุดท้าย
เพราะว่าเสือ
ไม่เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้สักสามชั่วโมงก็มา
ไง
อื
กิน
มันก็ดีแล้ว
ม
ทิ้งไว้ในท้อง
มันมาที่หลังมันมาตั้ง
สามชั่วโมง
ทิ้งไว้ในท้อง
นานแต่มันไม่มากิน
คุยงานคุยงานเนี่ย
มากินลูกชิ้นอะไรเยอะๆพี่
มีไหมกิน
หมดแล้ว
พอแล้ว
<laughs> กินแต่เส้น
หมดแล้ว
เหลือแต่ในร้าน
เส้นน่ะระวัง อย่าไปตดใส่คุณยูเด้อ
เอากิน
พริกก็เผ็ดเผ็ดพริกเผ็ด
กินเลย
เดี๋ยววันนี้นะครับซี
อืม
เราจะไปทำคอนเทนต์
น้ำนะร้อนบาทเนี่ยแต่ว่ามันร้อน
นะครับปีนต้นไม้
เดี๋ยวเราจะเอาหม้อ
ฮะ
ใครจะปีน
เล็กนั่นตั้ง แล้วก็เอา
พี่
เตาไฟค้างขึ้นเลย เดี๋ยวเสือจะมากินทีหลังอยู่
ตรงนี้ ยาอาชิกระแสกำลังมา
เจ้าก็ติดเตาแก๊สสิยายบุญถินเอาไม้ขีด
เราจะไปหายาชิกัน
เปิดแก๊สแล้วก็
นี่นี่ อี พี ไหนเนี่ย
ไม่รู้
จะไปใส่ อี พี
ใส่ทั่วทีบเลย
อืม
ใส่หมดนั่นแหล้วในใดเขาจะมาเบิ่ง
ฝากช่องด้วยนะครับนี่ช่องไหนช่องโจ้อ่ะ
โจ้
โจ้จอก
ไม่พี่ต้องฝากช่องโจ้อะกับช่องพี่
โจ้สายลุย
ต้องไฟโจ้
ไปตามช่องโจ้โอกอกด้วย
พี่ พี่ฝากช่องนะไม่ได้เห็นหน้า พี่เห็นแต่ปากลงมา ไม่รู้แกถ่ายอะไร
เออเขาถ่ายคลิปไงเขาอ่ะไอ้หน้าเราหล่อไม่ถ่ายถ่ายปาก
เห็นแต่ปากลงมา
เห็นแต่ปากขยิบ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 อยู่
เห็นแต่ขี้ฟันหมดแล้วเอาขึ้นนิดนึงโอ้ยไม่ละกู
เออ
เออ
เออ แล้วพี่ก็ไม่บอกได้ตั้งนาน
โอ้หมดกัน
ก็ไม่บอกนะ
คลิปพวกนี้ฟันหมดแล้วแล้วก็ไม่เบิ่งแม้ว่ามันขึ้นหน้าหรือเปล่า
เบิ่งหยังข่อยเบิ่งแต่หน้าเจ้าโห
อ๋อ
ไม่ดูกล้องนะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ดูกล้อง
ดูตัวจริง
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิป
ตัวเองเลยเออ
เหมือนแม่ใช้เหมือนแม่ใช้ถ่ายหน้านะมองแล้วแต่ว่าหมุมือน่ะ
นี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากด้วยนะคะที่พี่สกินนะคะ ของบริษัทมนโอม
กล้องก็ไม่รู้
ไปแล้ว
โฮมซับ
อยู่ไหน
เอฟซีบ่นเข้ามาเอฟซีบ่นเข้ามา
นะคะ อย่าลืมนะคะคิวเจลังเซล
ว่า ใครอยากเมา
เจลอาบน้ำนะคะ
ต้องกินเหล้า
เซรั่มนะคะซีบัคคอนพัทเบต้าคูแคนเนาะ
ดูช่องยายจำลอง ของป้าใส
ฝากช่องแม่บุญถิ่นโกกอก
เออ
เมาแน่นอน
ด้วยนะคะ
มาแน่นอน
ผมก็ถือกล้องเงี้ย
หมุนไปเรื่อย ถ่ายไปเรื่อย
แล้วไงแล้วไงยายลองนี่คือครับไม่ต้องไปดูไม่ต้องกินเหล้าดูช่องยายลองกับช่อง
โจ้
โจไอโจก็เมา
มาแน่นอนคลิปนี้
แต่ เอฟ ซี ก็ดูให้นะโอ้โห
อ่า
ก็ขอบใจ เอฟ ซี เลย เอฟ ซี หลักแน่นจะดูให้ด้วยนะครับผมว่า
อ่าเขาชอบ
ขำเอฟ ซี มากเลย
เขาชอบไอ้โจ้เขาไม่ได้ชอบนาท
มีอยู่วันนั้นผมตั้งใจดูคลิปยีลองมากเลยหัวข้อว่าด่วนเมื่อเจอเหตุเราก็เข้าไปดูว่ามีอะไรตั้งใจดูนะก็ตั้งใจดูดูดูว่ามีอะไรไปดูนะกล้องกันคืออย่างเงี้ย
ี
ขึ้นเขาไปหาเห็ด
เห็นแต่ก้อนหิน
ทั้งคลิป สิบนาทีไม่มีอะไรมีแต่ยอดหญ้าก้อนหิน
เห็นไม่เห็นแต่แกเห็นคนเดียว
แกถ่ายคลิปไว้แต่แกแกถ่ายคลิปไว้แต่แกแกลืม
อืม
อืมแล้วแกคงไม่มีคลิปไปลงแกก็เลยลง
อืม
ไอเราก็ไปตั้งใจดูโอ้โหคน
ก็ให้ฟังเสียงภาคเอาเนาะพี่นาทีเนาะลูกก็ไม่ต้องดูหรอก
อืม
ดูแต่ยอดหญ้ากับก้อนหิน
ไอเราก็จับตาดูว่าช็อกช็อกอะไรวะช็อกอะไรอะไรช็อกวะ
จะช็อกนาทีไหนใช่ไหม
อืมมีแต่หัวเห็ดอยู่สองหัวในตะกร้า ยายลองเผายายลองเผายายลอง มีหัวเห็ดอยู่สองหัวแล้วก็มียอดหญ้าแล้วก็เสียงจิ้งหรีดเสียงกัดกัดเสียงจิ้งหรีดร้อง ทั้งคลิปสิบนาที เอฟซีก็ดูให้นะ
ช็อกจริง ช็อกจริงๆเพราะเห็นเห็ดอยู่สองดอก
โอ้ เอฟ ซี สุดยอดเลยนะ เอฟ ซี ก็ก็ดูให้กำลังใจแหละนะไอ้ลองไอ้ท่าแกลืม แกลืม
เอฟ ซี ก็ลุ้นไงว่าจะลองจะเจอเห็ดหูใหญ่
อืม ใช่ ไปลองเราก็ตั้งใจช็อกไม่เจอเห็ดเราคิดว่าเห็ดหัวเท่านี้เราคิดนะ เราก็ไม่เคยเห็นเห็ดนะเราคนต่างจังหวัดเราก็อยากจะดูเห็ดเป็นยังไงช็อกไม่เจอเห็ด มีสองหัวเลยแต่ก็ถือแหว่งไปแหว่งมา เอฟ ซี ก็ดูให้เขานะ ก็ขอบคุณ
ถ้ายายละถ่ายก็จะเป็นประมาณนั้น
เอฟซี อืมมาพร้อมกันเมื่อกี้เมื่อกี้ส่งปาก
เออเห็นแต่ปากลงมาหนูดูอยู่
นี่ยายละมาพอไปอยู่ยายลองได้ อยู่กันได้
เออก็ก็จะไปอยู่ว่า
เออ
จำปาดงน่ะด้วยกัน
ใช่
สงสัยคลิปนั้นจะตั้งชื่อถ่ายซี่คลิปนี้ถ่ายใคร
เฮ้ยปากกันแล้ว เฮ้ยฮะ
ใครอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เธอมันครบใครเหรอ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
รถแอน